ฮัลโหลครับผมบ่าวหน้ามนคนหนองคาย
ครับผม ครับ
อัน ตอนนี้ผมเปิดวิทยุอยู่ขอเพลงนะครับ
เอาเพลงยังครับ
จังซี่อ๋อ เป็นเพลงสไตล์แนวใดเนาะครับเนาะทางช่องเนี่ยเนาะ
เป็นหมอลำครับ
เป็นหมอลำแม่นบ่ครับผม
เป็นครับ
เอาขอเอิ้นหาน้องเขียวให้จักซิงเกิลหน่อยนะครับ เด้อครับหนุ่มหน้ามนคนใจง่ายครับผม
อ๋อได้
ครับผมฝากเพลงนี้ไปฮอดไผเนี่ยครับ
ได้ก่อนครับ
อ้ายสิฝากเพลงนี้ไปหาไผนี่
หาน้องเขียวบ่
บ่อ้ายเนาะขอเพลงผมแม่นบ่ หยอกหยอก
โอ้ย ชีวิตนะ
ฝากไปทางไหนเนาะครับเนาะ
โอ้อันฝากไปหาเมียเก่าเด้ออยู่ทางกุมภาวะปีเด้อ
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณ
จากทีมงานหยังทีมงานหยังนี่
พวกผมเป็นทีมงานเซียนลังนะครับเนาะ หูจักบ่ครับทีมงานเซียนลัง
เจ็ดลังบ่
ครับผม
ทีมงานเจ็ด
เอาบอกกับบักลังบ้างครับ
สวัสดีครับอ้าย สวัสดีครับ150 FM ครับผม อยู่ในป่าครับอ้าย
อยู่ตั้งไหนอยู่ตั้งไหน
มาอั่นเก็บเห็ดครับ มาเก็บเห็ด
เก็บเห็ด
แม่น
เด้อ
ขอเพียงตามล่าน้องเขียวหน่อยเด้อครับเด้อ
มาน้องเขียวเนาะ
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนใจรอครับเนาะ
โอ้ยดีครับผม
ครับผมขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกหมายเลขนะครับเนาะ 043